เนี่ย
อันวังพ่อใหญ่
ไม่ได้ผล
นี่เฮาตาย
บอกเลยว่าไม่ได้ผลเพราะว่ากระบวนการหมักมันเหมือนกับหมักไอ้
เอาเครื่องไปใส่ในงาน
อะไรหน่อกล้วยอะไรเงี้ยกลายเป็นน้ำหมักไป มันไม่มีเชื้อเห็ดแล้ว เพราะว่ามันมันกระบวนการหมักโดยการ ไม่ได้ปลอดเชื้อ ไม่ได้ฆ่าเชื้อ เพราะฉะนั้นเชื้อมันก็จะรวมอยู่ในนั้นหมด พอเส้นใยเห็ดเดินปั๊บ แล้วไม่เอาไปใช้ ถ้าจะหมักเนี่ยจะบอกว่าวิธีการหมักนี่หมายถึงยืดเวลาไปได้แค่ไม่เกินสิบวัน คือเราไม่มีเวลาเอาไปใช้ทันทีเนี่ย เชื้อเห็ดที่ดีที่สุดคือดอกเห็ดแก่ นะดอกเห็ดแก่เนี่ยมันจะมีทั้ง ขาเห็ดหมวกเห็ด ใต้หมวกเห็ดคือสปอร์สปอร์คือในบักไม้เนี่ยให้เทียบกันง่ายๆสปอร์สปอร์มันก็คือ เมล็ดมัน ทีนี้เห็ดดอกนึงเนี่ยมันมีเม็ดถึง หมื่นแสน
ที่ไร
เพราะเรามองด้วยตาเปล่าไม่เห็นเนี่ย ถ้าให้สังเกต ถ้าเราไปเจอเห็ดเนี่ย เวลามันปล่อยสปอร์เหมือนควันบุหรี่ คือตัวเม็ดมันเนี่ยรู้ไหมควันบุหรี่ที่ลอยไปเนี่ยเป็นแสนแสน เขาเรียกการขยายพันธุ์โดยธรรมชาติธรรมชาติมันทำอย่างนั้นมันเป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นในธรรมชาติเนี่ยไอ้พวกเห็ดป่าเห็ดเพาะเห็ด ละโงกเห็ดไข่พวกเนี้ย ในธรรมชาติเองมันขยายพันธุ์ด้วยสปอร์ ที่มันปลิวไป เวลาสปอร์มันมันปล่อยสปอร์เนี่ยแต่ละดอกพอมันแก่เนาะ พอมันแก่แต่ละดอกมันก็ไม่พร้อมกันหรอกสปอร์มันออกมาละกระจายไปถ้ามีลมมันก็ไปไกล ได้พัดไปไกลถ้าไม่มีลมก็อยู่ใกล้ๆตรงนั้น อยู่ตรงหม่องของมันนั่นแหละ นี่อ่า พื้นบ้านเราเนี่ยเขาจะสอนอยู่เสมอเวลาไปเก็บเห็ดเจอดอกแก่ก็คือมันกินไม่ได้แล้วให้เหยียบ เอาใช่ไหมแม่นบอกบอก
แม่น
เขาให้เหยียบเหยียบนั่นก็คือการ กระจายพันธุ์ลงไปตรงนั้น เพราะว่าอะไรสปอร์ก็คือในมันน่ะจะหล่นอยู่ตรงนั้น เวลาเราไปเก็บเห็ดแบบเดี๋ยวนี้เราไม่ได้เก็บเองเนาะมันจะมีไอ้พวกรถมาเลย มาครับเป็นบ้านๆขนกันมาเนี่ยมันเก็บแบบทำลายล้างเพราะฉะนั้นปีต่อไปปีต่อไปโอกาสก็น้อยลงน้อยลงจนหายไป นั่นคือการการเก็บแบบล้างผลาญไม่
แม่นความเราว่า
ไม่เหลือพันธุ์เอาไว้ว่าสั้นซะ
ครับ
ไม่ลงในไว้เลยเอาอ่าบักขามต้นหนึ่ง ถ้าหากว่า ไม่เก็บหมดทั้งต้น มันก็เหลือฝักแก่มันก็หล่นมันก็จะมีลูกมันนั่นคือการขยายพันธุ์โดยธรรมชาติ ทีนี้ ผลที่ดีที่สุด เราไม่ไม่ได้เอาไปเข้าโรงเรือนเพาะเปิดดอกเนี่ยก็ขยายพันธุ์เลียนแบบธรรมชาติใช้คำนี้ธรรมชาติมันขยายพันธุ์ยังไงเราก็ขยายพันธุ์แบบนั้น เพราะฉะนั้นเชื้อ เชื้อเห็ดได้จากดอกเห็ดก็คือได้ในมันนะสปอร์มันก็คือในมัน ที่วิธีใช้ที่ดีที่สุดแบบชาวบ้านเลยนะไม่ต้องไปสนใจไม่ต้องไปซื้อใคร แต่มันมีช่วงเวลาจำกัดแค่ช่วงเวลา เห็ดเห็ดออกว่าซั่นซะพอหมดเวลาเห็ดออกเราก็ไม่มีไม่มีพันธุ์ละ เพราะฉะนั้น เราต้องฉวยโอกาสเวลาที่ดีที่สุดคือช่วงช่วงหน้าเห็ดนี่แหละ พอมีดอกแก่แล้วก็มาขยำน้ำฝนเอามือขยำเลยไม่ต้องปั่นเพราะว่าอะไร อ่าการขยายพันธุ์เนี่ยมีสองวิธีก็คือวิธีใช้เยื่อใยคือขาดอกหมวกดอกกับสปอร์ก็อยู่ด้วยกันหมดอ่ะ ขยำขยำไปถ้าหากว่าเราเราเอาไปสาดเลย เอาไปลงพื้นที่เลยเนี่ย โอกาสเกิดมาได้สองทางหนึ่งเส้นใย ที่ที่อยู่กับขาดอกเห็ดหมวกดอกเห็ดเนี่ยมันจะเดิน นะมันก็เร็วเลยถ้าแบบแบบแบบใช้ ใช้เยื่อใยมาเป็นเส้นใยมันก็จะเร็ว แต่ว่าไอ้ตัวเนี้ยมันต้องบริหารจัดการคือต้องปานนี้ต้องดูแลตลอด เหมือนกับเอาเด็กน้อยมาเลี้ยงอ่ะ ใช่ไหมถ้าเราไม่ไม่ประคบประหงมมันพอพอมันแห้ง แห้งเส้นใยก็ตาย แต่สปอร์ที่ที่อยู่ร่วมกันเนี่ยทั้งเยื่อใยทั้งสปอร์เนี่ยมันอยู่ด้วยกันในดอกเห็ดดอกหนึ่ง เพราะฉะนั้นไอ้สปอร์เนี่ย เหมือนกับในบักไม้เนี่ยนะมันต้องมีเวลาเพาะตัวของมันกว่าจะงอกกว่าจะเดินเส้นใยออกมานั่นคือโอกาสที่จะดีกว่า เพราะว่ามันมันทนอยู่ได้นานกว่าเหมือนธรรมชาติ นะนั่นคือหลักการก็คือ อ่าเราทำเองได้โดยวิธีง่ายที่สุดคือเอาดอกเห็ดแก่ที่มันเกินแกงแล้วว่าสันซะมันเกินกินแล้วนั่นคือแก่แล้วก็มีสปอร์หลายเอามาขยำน้ำฝนแล้วก็ไปใช้เลย ทีนี้วิธีใช้ วิธีใช้ก็ง่าย ง่ายโดยถ้าเราเข้าใจระบบของมันเนาะถ้ามันปลิวไปเองเนี่ยไปเจอ มันมันไม่ได้ลงที่ชื้น ไม่ลงหม่องที่มันควรเกิด มันก็แห้งตายไปเพราะฉะนั้นถ้าเราบริหารจัดการการบริหารจัดการก็คือ เรารู้ต้องเข้าใจอีกอย่างหนึ่งหลักการของมันไม่ใช่ว่าเห็ดเผาะเกิดทั่วที่ทั่วแดน เห็ดละโงกเห็ดไข่พวกนี้ไม่เกิดทั่วที่ทั่วแดนมันเกิดใต้ต้นไม้ ใต้ต้นไม้ที่มันเลือกด้วย เราเคยไปเก็บเห็ดเผาะหรือเห็ดละโงกใต้ต้นมะม่วงไหม อ่าไม่เคยโอกาสเพราะเขาไม่ได้เลือกต้นมะม่วงเขาเลือกต้นยาง ไม้วงยางก็มียางนา ตะเคียนพยอม อ่า ไอ้ กระบาก กุ้งซาด นะ ตะเคียนก็แม่นเพราะฉะนั้นเวลาเราปลูกเรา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 ไม่ได้หวังจะได้เห็ดเราหวังจะได้ เนื้อไม้ไปใช้ เพราะฉะนั้นเลือกไม้ที่มันเปล่าตรงแล้วก็มีราคาเช่นยางนาก็ได้ตะเคียนเนี่ย น่าปลูก เพราะว่าโตเร็วด้วยเนื้อไม้ขายราคาดีมากราคาสูงเพราะฉะนั้นการการการเลือกจะทำเขาเรียกสวนป่าเนี่ยต้องเลือกชนิดไม้ให้มันดี อย่างไอ้ต้นลังเนี่ยมันให้เห็ดดีแต่ว่าไม้มันใช้ไม่ได้ใช่ไหมเป็นง่าเป็นแง่ง เพราะฉะนั้นการบริหารจัดการอย่างเราปลูกยางนาเนี่ยเดี๋ยวพอเลยระยะใส่เห็ดไปแล้ว ต้อง แต่งกิ่งมัน เราต้องการมันยืดขึ้นใช่ไหมเราต้องการต้นสูงๆถ้าหากเราปล่อยให้หน้ามันออกมันก็จะ ได้ ได้ความยาวของต้นเนี่ยน้อยในการเอาไปใช้เพราะฉะนั้นเราต้องคิดให้ครบ พอคิดครบนี้ปั๊บพอเรารู้แล้วว่าเห็ดละโงกเห็ดไข่เห็ดเพาะเห็ดยอดนิยมที่ไปขายในตลาดที่กินกันอะเวลาไปเก็บ มันก็จะเกิดกับไม้วงยางทั้งสิ้น ไม้ที่ให้เห็ดมีในในบ้านเราก็จะมีไม้วงยางก็คือยางทุกชนิดนะในวงยางไม่ใช่ยางพารานะยางพารานี่ไม่ไม่ใช่ไม้วงยาง นะ อ่า ตะกอ นะต้นกอนี่เราไปเจอเห็ดกอกอกอแดงหลวงอะไรใหญ่ๆคือเขาเรียกเห็ดกอเขาว่าเห็ดกอมาจากต้นกอ
ครับ
อ่าชัดเจนนะอันนี้ทำคือคือบรรพบุรุษเรา เขาใช้ข้อสังเกตแล้วเอามาเรียก ก็ มีไม้วงยางไม้วงก่อและตอนนี้มายอดฮิตมาเกิดแบบที่ไม่เคยมีก็คือยูคา
เฮ็ดเฮ็ดอยู่ขาแล้วครับ
อ่ายูคากฐินนรงค์
เขียวๆ
เรียกวงอาคาเซียเนี่ย
<laughs>
ให้ไม้ดีโตเร็ว
ครับ
นะ มันมาจาก ต่างถิ่น ถ้าหมูนี่เป็นคนปากใต้จะรู้จักเห็ดเม็ดอ่าเห็ดเม็ดนั่นแหละแต่ก่อนมีเฉพาะป่าเสม็ดพอไม้วงวงยูคาเข้ามาเป็นเขาเรียกต้นกระดาษเลยเนาะมาจากออสเตรเลียมามาปลูกปั๊บไอ้ต้นนี้กลับเลี้ยงเห็ดผึ้งได้ดี
เฮ็ดผึ้งได้
อ่าตระกูลวงเห็ดผึ้งและเดี๋ยวนี้ยูคาจะไปสังเกตได้จะมีเห็ดยูคาขาวที่ไม่ใช่เห็ดผึ้งอีกคล้ายๆละโงกดอกน้อยๆน่ะกินได้กินได้หมด
ครับ
นะ ให้จำหลักไว้ว่าเห็ดผึ้งกินได้เกือบกินได้ทุกชนิดว่างั้นแซ่บบ่แซ่บอีกเรื่องหนึ่ง แต่แบบบ่เบื่อ
<laughs> แล้วแต่คนมักครับมันมัน
อ่าแล้วแต่มักแต่บ่เบื่อเมาเหมือนเห็ดมีครีบใต้ดอกเนี่ยเห็ดมีสองอย่าง เราหงายหงายดอกมาดูจะเป็นแบบคีบคีบคีบแฉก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  คล้ายๆเห็ดปวกนะนะเห็ดปวกก็เป็นเห็ดคีบเห็ดละโงกก็เป็นเห็ดคีบพอเห็ดผึ้งปั๊บมันจะเป็นก้อนคล้ายๆไอ้อะไรฟองน้ำนะมันมีรูพรุนอยู่ ใต้ดอกใต้ดอกเห็ดไม่เป็นครีบ มันเหมือน ฟองน้ำ มีรูเล็กบ้างรูใหญ่บ้าง คล้ายรังผึ้งเขาถึงถึงได้เรียกว่าเห็ดผึ้ง นะมันมีรูอยู่ข้างใต้ใต้ดอกเขาเรียกเห็ดผึ้งเพราะฉะนั้นเห็ดผึ้งเนี่ยแล้วแต่เกิดที่ไหนตามหมู่บ้านก็จะเรียกต่างกันไป เอาละที่เข้าใจว่าหนึ่ง เห็ด พื้นบ้านยอดนิยมที่เรากินได้มันเลือกต้นไม้เกิด เพราะว่า กระบวนการมันต่างจากพวกเห็ดขอนไม้พวกเห็ดขอนเห็ดอ่า เห็ดกระด้าง
เฮ็ดนางรม
เห็ดอะไรที่เกิดจากขอนน่ะไอ้พวกนี้เอาไปเพาะได้เข้าโรงเรือนเพาะเนี่ยไอ้พวกนี้ที่ที่เพาะขายอยู่ก็มีเห็ดนางรมนางฟ้า เห็ดหูหนู ใช่ไหม แล้วไปใส่ถุงขี้เลื่อยเพราะฉะนั้นเป็นวงเห็ดที่เกิดกับขอนไม้เอาไปเพาะได้หมด นะ เพราะฉะนั้นกระบวนการพอเข้าใจแล้วว่าไอเห็ดพวกนี้มันเกิดกับต้นไม้เท่านั้นใช้คำนี้เลยต้องเท่านั้นเลยแต่เกิดกับที่อื่นไม่มี นะเขาถึงได้เพาะไม่ได้ไงไม่งั้นเขาเพาะเห็ดปวกขายเห็ดละโงกขายเห็ดเผาะขายนี่รวยไปแล้ว มาขายทำไมเห็ดนางฟ้ากิโลสี่สิบบาทเห็ดเผาะกิโลตอนนี้เก้าร้อยนะครับ
เจ็ดปอแต่บ่ได้เลยแล้วครับร้อยหนึ่งสามกอมือ
ออกใหม่นี่ ใช่ไหม เพราะฉะนั้นให้เข้าใจว่าธรรมชาติเท่านั้นที่เลี้ยงเห็ดพวกนี้ กระบวนการเพราะฉะนั้นพอเรารู้ธรรมชาติจริงๆอะมันเกิดใหม่ได้แต่ที่นี้ป่ามันหายไป ต้นไม้มันหายไปเรื่อยๆ ที่เกิดก็หายไปใช่ไหมมันไม่มีที่พึ่งพาเขาเรียกว่าอ่ากระบวนการเห็ดพวกนี้เขาเรียก มัน symbiosis symbiosis คือพึ่งพาอาศัยกันระหว่างเห็ดกับรากไม้ นะมันต้องอยู่ด้วยกันมันถึงจะเกิด แล้วก็ไอไอเห็ดพวกเนี้ย ขยายพันธุ์เนี่ยธรรมชาติมันขยายของมันอยู่แล้ว แต่ต้นไม้มันหายไปเพราะฉะนั้นเราก็บริหารจัดการเราปลูกต้นไม้ที่ที่มันเลี้ยงเชื้อเห็ดแล้วเราก็ต้องใส่เชื้อเห็ด แล้วข้อสำคัญที่เกิดประโยชน์จากการใส่เชื้อเห็ดจากการที่ต้นไม้มีเชื้อเห็ด มันจะไปช่วยย่อยอาหารให้ ที่รากไม้ไม่สามารถดูดซับไปได้แล้วใส่ปุ๋ยไปมีสามสามตัวเนาะมี เอ็น พี เค ปุ๋ยสูตรทั้งหลายเนี่ย ตัวไหนมากตัวไหนน้อยก็เรื่องของเขาแต่รู้หรือไม่ P กับ K เนี่ย ต้นไม้ ดูดไปใช้ได้แค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครึ่งเดียวอีกครึ่งหนึ่งคือสารตกค้างอยู่กับดินทำให้ดินแก่นดินแข็งเพราะฟอสฟอรัสกับไอ ไอเคโพแทสเซียมเนี่ย มันย่อยได้ไม่หมดแต่เส้นใยเชื้อรามันย่อยได้ เพราะเป็นอาหารของของเชื้อราเห็ด เพราะมันเดินออกไปไปช่วยไปย่อยจริงๆมันย่อยกินเองนะมันไม่ได้ย่อยให้ต้นไม้มันกินของมันเองทีนี้พอย่อยปั๊บกระบวนการย่อยก็ทำให้ สาร ที่เป็นอาหารของพืชเนี่ยสลายจนรากพืชเนี่ยเอาไปใช้ประโยชน์ได้เพราะฉะนั้น ถ้าปลูกยางนา แล้วปลูกและไม่เกิดเห็ดเนี่ยยี่สิบปีจะต้นต้นเล็กกว่า ต้นที่มีเห็ด ถึงเท่าตัว นะเพราะฉะนั้นเห็ดช่วยให้ต้นไม้โตเร็วแล้วก็ได้เห็ดเป็นอาหารได้เห็ดขายเป็นอาชีพ อ้าวพอนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเราบริหารจัดการก็คือถึงตรงนี้ที่บอกตอนแรกบอกว่าเชื้อเห็ดได้จากดอกเห็ดต้องฉวยโอกาสในช่วงที่มีดอกเห็ดเท่านั้นนะพอหมดหมดเวลาปั๊บมันก็เลยการ เอามา ถนอมเชื้อเห็ดเพื่อขายไงมันก็เกิดกระบวนการค้าเชื้อเห็ดที่ยิงแอด ในเพจเยอะแยะมากมายขวดละร้อยอย่าไปเชื่อเพราะเราทำมาก่อน เราทำทำมาเป็นสิบปีศึกษารู้แล้วว่าไม่ได้ผล ถ้าจะได้ผลคุณคุณหมักแล้วต้องใช้ภายในสิบห้าวัน เส้นใยเชื้อราอยู่เส้นใยของเห็ดอยู่ พอเลยนั้นไปแล้วแบคทีเรียจะกินไปกินเส้นใยจนหมดจนกลายเป็นไอ้ไอ้น้ำหมักธรรมดา ไม่ใช่ไม่ใช่เชื้อเห็ดละ นี่กระบวนการจะทำหนึ่งง่ายที่สุดที่เราจะทำได้คือเอาดอกเห็ดแก่มาขยำ สองเก็บสปอร์ เก็บสปอร์ไว้เก็บในมันไว้อะเหมือนอ่าถ้าเรา จะเอามาขามไว้ทำพันธุ์แล้วเก็บในมันใส่ถุงให้มันแห้งเอาไว้ เก็บไว้อย่างเงี้ยข้ามปีก็ยังได้ นี่ ผมว่าเก็บสปอร์ วิธีเก็บสปอร์อาจจะยากหน่อยสำหรับคนอื่นถ้าไม่ไม่มีองค์ความรู้ แต่มันก็ทำได้แล้วก็การไปขยายพันธุ์มันจะได้ผล นะมันจะมันมันจะคงคงอยู่ไงเหมือนเราได้ในบักขามเก็บไว้ปีที่แล้วมาปลูกปีนี้ มาชำมามาเพาะลงแปลงมันก็เกิด ทำนองเดียวกันนี่เวลาปลูก เราได้ในบักขามมาเราปลูกเอาไปหว่านไปมัน เปอร์เซ็นต์เกิดแค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์หรือแทบจะไม่เกิดเลยเพราะเราไม่ได้หมกไม่ได้ให้ ไม่ได้ให้ความชื้นเขาเรียกไม่ได้ปานีตอยากปลูกเนี่ยมันก็ต้องทำด้วย จิตใจเรา เราเราอยากจะปลูกเขาต้องต้องทำให้เขาเกิดเหมือนกันละอ่ามาเพาะให้ในมันงอกก่อนแล้วก็มาใส่ถุงชำแล้วก็ไปปลูก นั่นคือหลักการคิดง่ายๆทีนี้วันนี้เราถ้าเราจะปลูกเรามีในแล้วมีในเห็ดแล้วตีความง่ายๆเรามีสปอร์คือมีในเห็ดแล้ว
เอาเพื่อนมา มี
เราจะทำยังไงก็คือ
แรงงาน
เอาง่ายๆเลย ไอเนี่ย ถ้าพูดถึงหนึ่ง หนึ่งกิโลเนี่ย มีประมาณสิบล้านใน ผมมองด้วยตาเปล่าไม่เห็น ใช่ไหม คือดอกนึงอ่ะมีสัก สามหมื่นเอาเนี่ย ดอกเดียวเห็ดดอกเดียวเนี่ย
เฮ้ยไม่ใช่น้ำนี้นะทอ
น้ำเลย
เอาน้ำสระ
เอาน้ำซาป่ะครับ
ไม่ไม่ใช่น้ำไม่ใช่น้ำบาดาลนะ
วิธีจริงๆพอพอวิธีปั๊บ
เอาคู่ไปใส่มา
ขอช้อนแกงหน่อยช้อนช้อนกับข้าวช้อนข้าว
เอานี่ตอนนี้นะ อย่าให้ผู้อย่าให้ผู้ใหญ่บ้านฟังด้วย
เพราะเรารู้แล้วว่าช้อนเดียวเนี่ย มีสักห้าแสน ห้าแสนเมล็ด อันนี้อันนี้เราคลุกไว้แล้วก็คือคลุกไอ้ตัวนี้จะมี จะจะใช้คำว่าเห็ดรวมคือรวมจาก เกือบทุกอย่างที่อาศัยพึ่งพากับรากต้นยางไม้วงยาง เราจะสังเกตได้ ช่วงฝนแรกปั๊บ ไปเห็ดเผาะก่อนเกิดก่อนเลย คนไปหาเนี่ยช่วงฝนแรกก็ไปหาเห็ดเผาะ พอเลยเวลาปั๊บไปหาเห็ดละโงก ต้นเดียวกันนั่นแหละมันเกิดสลับเวลาตามตามช่วงเวลาของมัน พอเห็ดละโงกแล้วก็มีเห็ดไข่เห็ดผึ้งเกิดเพราะฉะนั้นไอเห็ด เห็ดที่เกิดกับไม้วงยางได้เราก็เลยเก็บสปอร์รวม เพราะว่ามันมีโอกาสเกิดทุกอย่างเลย เราอย่าไปหวังว่าจะเอาแต่เห็ดละโงกหรือเห็ดเผาะ เพราะ โอกาสมันเกิดได้ห้าอย่างเราไปปลูกทำไมอย่างเดียว เพราะว่ามันเกิดต่างเวลากัน ช่วงเวลาเห็ดเผาะหมดปั๊บเดี๋ยวก็เป็นเห็ดละโงกเดี๋ยวก็เป็นเห็ดไข่เห็ดผึ้งมาก็อยู่วงนั้นทั้งหมด นะอันนี้ก็เลยรวมสปอร์ให้ ทีนี้วิธีก็คือเอาสปอร์มันเนี่ย ถ้าหากไซส์นี้เอาสองช้อนพอถ้าหากว่าไอ ตัวใหญ่หน่อยก็สักสามช้อนเนาะ สองช้อนพอ เติมน้ำยาล้างจานนิดนึงทำไมใช้น้ำยาล้างจาน
ร้านจับร้านจับใบบ่ครับ
หนึ่งเหมือนถ้าคิดแบบกับพืชอะคือสารจับใบจับใบมันคืออะไรมันทำละลายทำละลายเมือก มันจะได้ซึมซับเข้าใบแต่อันนี้มันก็ทำละลายให้ไอ้ตัวนี้แตกตัวดี ใช่ไหมถ้าลำพังปั่นนั้นเนี่ย แตกตัวช้ามันมีความลื่นมีความเป็นไอ้ไอ้ไอ้น้ำยาล้างจานเนี่ย มันก็จะทำให้การแตกตัวเร็วขึ้น ง่ายขึ้นง่ายใส่นิดเดียว นิดเดียวเท่านั้น โอ้ยนี่ยังเยอะเลยนะ หน่อยเดียว เพราะเดี๋ยวปั่นเริ่มฟองมาทีหลายโพด
แก้วลุ่มนี่นะครับ
คั้นก็ได้ตัว
คันมันอันบักใหญ่ดิ
น้ำในสระนะ
คันมันเต็มพอดี
น้ำสระ อ๋อ
มามาพนักงานเก็บเห็ด
โอ้ โอ้เจ้าของสวนมาแล้วเว้ย
ขอคุอีกใบนึง
ท่องเอาถังมาอีกใบหนึ่งเพิ่นน่ะ
เอาว่าใส่อันที่ปั่นแล้วเห็นบ่
แล้วใส่อันที่ปั่นแล้ว
เอาที่ปั่นแล้วไปผสมเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวครับขอไปข้างกัน
นี่ เท่ากับเราทำหัวเชื้อก่อน
พี่พี่พี่คะไอ้ถังที่เราเตรียมไว้
อ่ะเดี๋ยว
ประมาณสองร้อยลิตร
เดี๋ยวเราเอาที่หัวเชื้อไปไปนู่น
เออมันมันต้องใช้กี่อันของไอ้เนี่ยที่ปั่นเนี่ย
เออ
ปริมาณครับ
ต้องปั่นกี่รอบ
เอาอย่างนี้
คู่หนึ่ง
คนคนนี้อยากไปเก็บมา
ใช้คำว่า หนึ่งต่อสามสิบ
เอาไว้ติดติด
สองร้อยลิตร
เดี๋ยวเราหัวเชื้อเนี่ย สมมติว่าคุหนึ่งไอ้สามสิบคุเลย คุ คุเนี่ย
ห้าลิตร
เดี๋ยวตักน้ำใส่แล้วก็คน
ก็ สองร้อยลิตรสองถังสองคู่นี้พอดี
อ่ะก็ก็นั่นแหละแล้วก็ไปคนคนคนให้มันเข้าที่
ตอนนี้อันนี้มันหกลิตร นะทองเอ้หลวง เนี่ยสองถังเนี้ยสองคู่เนี้ย
สองถังนี่ต่อต่อถังใหญ่
ใส่ต่อน้ำสองร้อยลิตร
ต่อถังสองร้อย
เออเออใช่ใช่
ต่อน้ำสองร้อยลิตรสองถังนี้ไปผสม
เอา เอาถังมาวางนี่
เว้ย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 มันสิไก่หมอเลย
มันเป็นฟองไง
เป็นฟอง
ฟองไอ้นี่
ไอ้มันมี
ฟองสไลด์
อะไร
ปักลง
ไม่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 มันได้อยู่พี่วี
มันโดนน้ำ
ตอกข้างไหน
มันถึงน้
ไม่ใช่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 ไม่
ไม่ไม่ได้
ไม่มีอยู่
ไปมาอยู่
ไฟมาอยู่ไฟมาอยู่ไฟมา
ไม่เข้าล็อกไม่เข้าล็อก
อ๋อมันบด
เราใส่เยอะไป
ไม่ไม่ไม่ได้ใส่เยอะ มันไม่
มันมันเป็นฟองไงมันเป็นฟอง เอาพอแค่นี้พอแล้วคือให้มันแตกตัวเฉยๆอ่าแล้วเอาเทใส่เนี่ยแล้วก็ทำแบบนี้แหละสาม
ต้องปั่นทีละน้อย
สามช้อน เนาะใช้ตัวนี้สามช้อนอันนี้รวมหมดแล้ว เดี๋ยวถ้าตัวนี้เดี๋ยวเอากระมังมาใส่คลุกกัน ให้ให้มันรวมกัน
ๆเอาปั่นนั้นให้หมดก่อน
ให้มันเต็มคุคุนึงไปใส่สังสองร้อยลิตรได้
เดี๋ยวเดี๋ยวก็จะมัน
นิดเดียวนะ
เอาไปกินข้าวด้วยพวกมาหลัง
ที่เก่า
กินข้าวที่ทำงาน
ค่ะเราจะทำไง อันนี้สองช้อน
เอาไปเก็บพวกเกี่ยว
เอาทีละสองช้อนก็พอ
ขายให้คน
แต่อันนี้ อันนี้เนี่ยด้วยองค์ความรู้ที่ผมทำ เรียนรู้อะไรแล้วปั๊บ สอนเขาคือวิธีของผมคืออ่า ลงโพสต์ลงเฟซหมดเลยบอก เฮ้ย บอกเขาไม่มีเวลาทำหาวัตถุดิบไม่ได้เขาขอซื้อ ก็เลยกลายเป็นผลิตภัณฑ์ การทำให้พวกนี้ขาย ก็ใช้ขี้ไส้เดือน มาใส่สปอร์ แล้วใส่อาหารเห็ดแล้วก็ไปอัดเม็ด ถุงละร้อยได้ขายแล้ว นั่นคืออก
ใส่นิด
เขาเรียกว่าขายสาระความรู้อ่ะ ให้ให้เปล่าแต่แต่ว่าเขาบอกว่าเขาไม่มีเวลาทำ ขอซื้อได้ไหมนี่คือการ การขายแบบให้ความรู้
ขนลงไปถาเลย เดี๋ยวสิปันให้สองคู่
เอาไปต้องไปคนนั่นอีกนะ
ทุกคนหาไม้ไผ่คนในทอง
อ่า
ไผ่ยักสองจักกี่ถังมีเยอะกี่ถัง เอาลงไปใส่รถไปเลย
แม่นไม้ไผ่เรือ
เรือไม้ไผ่
เอาพายไปควร
ย่างผู้ใหญ่เขาเอาโบหลด
ควร
ควรได้สองต้นนะ
สองต้น
ได้สองต้น